เปิด 6 ลูกดารา ลูกไปโรงเรียนวันแรก พ่อแม่หัวใจตุ๊บป่องตุ๊บป่อง หลังต้องเรียนออนไลน์มานานกว่าครึ่งปี เปิดเทอมครั้งนี้ตื่นเต้นกว่าปกติ แถมบางคนยังได้เลื่อนชั้น เปลี่ยนเครื่องแบบใหม่ จะเห่อแค่ไหนนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 6 น้องอลินน้องอลัน ดีใจได้ใส่ชุดยูนิฟอร์มใหม่เอี่ยม เพราะว่าเลื่อนชั้นจากอนุบาลสู่เยียร์หนึ่งกลายเป็นรุ่นพี่ตัวจิ๋วมีไทเท่ๆให้ผูกทำเอาสองพี่น้องเห่อมากครับ แต่งตัวเสร็จรีบยืนให้คุณแม่โอปอเก็บภาพความทรงจำดีๆ ไว้เป็นที่ระลึก ก่อนไปพบปะเพื่อนที่โรงเรียน หลังจากไม่ได้เจอกันนานหลายเดือน บรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความอบอุ่น รอยยิ้มและเสียงหัวเราะครับ อันดับที่ 5 น้องมายู ยิ้มแป้น happy ได้กลับสู่รั้วโรงเรียนในรอบ 7 เดือน กับการโตขึ้นอีกขั้น ได้เป็นพี่เยียร์2คว้าชุดนักเรียนลายสก๊อตมาใส่ด้วยความตื่นเต้น อยากเจอเพื่อนๆ ให้หายคิดถึง แต่พอไปถึงโรงเรียน พี่ยูก็เขินๆครับ เดินไปมารอบรถ ห่างหายไปนานเลยไม่ชินสักเท่าไหร่ ซึ่งแม่เมย์ก็อยู่ให้กำลังใจ จนมีเพื่อนเดินเข้ามารับ พี่ยูจึงโบกมือลาคุณแม่ พร้อมเข้าไปเล่นสนุกในทันทีครับ อันดับที่ 4 น้องสโหนน้องสวรรค์สองสีพี่น้องมีความสุขสุดขีดครับ หลังจากนับวันรอคอยมานานหลายเดือน ในที่สุดโรงเรียนก็กลับมาเปิดอีกครั้ง จึงไม่รอช้าที่จะหยิบยูนิฟอร์มมาสวมใส่ แต่งตัวเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่เช้าตรู่ครับ ก่อนที่คุณพ่อมอสจะพาลูกๆไปโรงเรียน ได้เห็นบรรยากาศคึกคัก คุณพ่อก็อดดีใจไม่ได้ เอาใจช่วยเชียร์ครับ ให้เปิดเทอมครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี จะได้ใช้ชีวิตแบบปกติกันสักทีครับ อันดับที่ 3 น้องณดา ตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันเปิดเทอม กลายเป็นพี่ใหญ่ชั้นเยียร์6พร้อมใส่เครื่องแบบนักเรียนผูกไทเต็มยศครับ ได้เจอเพื่อนๆ สมใจอยาก วัยกำลังโตคงมีเรื่องสนุกสนานให้คุยกันมากมาย ส่วนคุณกบก็อดห่วงไม่ได้ครับ กำชับลูกสาวสารพัดเกี่ยวกับมาตรการป้องกันตัวเอง แต่ก็แอบใจหายเล็กๆ เพราะว่าน้องเริ่มโตเป็นสาว มีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้แล้วครับ อันดับที่ 2 น้องเจ้าขา น้องเจ้าคุณ เปิดเทอมวันแรกสุดดีด้าชาร์จพลังงานมาเต็มเปี่ยมครับ สวมชุดพละพร้อมลุยเต็มที่ หลังต้องนั่งเรียนผ่านหน้าจอมานาน ทางด้านน้องชายคนเล็กของบ้าน แม้เป็นการไปโรงเรียนแบบเต็มตัวครั้งแรก แต่ก็ไม่ร้องไห้ เพราะมีพี่สาวคอยดูแลอย่างใกล้ชิด จูงมือพาน้องเข้าสู่รั้วโรงเรียนไปแนะนำตัวกับเพื่อนๆ เก่งจนคุณแม่กระแตสบายใจหายห่วงครับ อันดับที่ 1 น้องปาลิน ลูกสาวคุณแม่เป้ยปานวาด ได้สวมเครื่องแบบกระโปรงลายสก๊อตน่ารักไปโรงเรียนวันแรก แต่คนที่ตื่นเต้นกลับไม่ใช่น้องปาลินครับ เป็นแม่เป้ย ลุกขึ้นแต่งตัวให้ลูกแต่เช้า พร้อมกับคอยลุ้นว่าน้องจะงองแง ร้องตามแม่กลับบ้านหรือเปล่า ซึ่งตรงกันข้ามครับ น้องปาลินปรับตัวได้ดี บอกกับคุณแม่ว่าชอบไปโรงเรียน สนุกมาก มีของเล่นเยอะแยะทำให้แม่โล่งอกเลยทีเดียวครับ